คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับ เราก็อยู่ในช่วงเวลาดีๆเช่นเคยนะครับ ก็คือช่วงเวลาโบนัสไทม์นั่นเองนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกมแปะนอน หรือ Caishen Win นั่นเองนะครับ คือผมจะบอกแบบนี้ว่าช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ มันจะเพิ่มโอกาสให้กับเพื่อนๆ แต่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าคือธรรมดาครับ ของแบบนี้มีขึ้นมีลงแล้วก็มีได้มีเสียเนาะ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ท้ายคลิปนะครับ มา เดี๋ยวเราปรับ bet แล้วก็เปิด เทอร์โบ auto สิบ เกือบลืม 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 ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าทำไมสไตล์ของผมต้องเปิด เทอร์โบ auto สิบ เพื่อนๆลองไปดูช่องของผมดู เกมแมว ยังไม่ทันได้เล่นเลย น่าจะเป็นโรคปากอ่าวอะแตกซะแบบโหสนั่นหวั่นไหว ไม่เข้าก็ซื้อ โอเคนะสิบสี่ สิบสี่จัดไปเอหนักซ้ายได้อยู่ หืม เกือบ ขอแบบทุ่มๆนะแปะ ใกล้ปีใหม่แล้วขอตังค์ไปเที่ยวหน่อย เก็บ หืม แหมทักกิบหน่อยนี่แบบมาแบบเรื่อยๆเลยนะ ได้ รอบหน้าจะได้ทักเยอะๆเรื่อยๆ เข้ากระปิบกระปอยก็เข้าเรื่อยๆก็เอา เฮ้ย ไปนอน น่าจะง่วงนอนแหละ แหมช่วงนี้มาบ่อยเหลือเกิน สบายตัวล่ะ แปะนอนมาที ที่เหลือก็ปล่อยตามท้องเรื่องเลยครับ แต่ยังไงก็ได้แล้วแต่แล้วล่ะ แต่ผมยังไม่เคยนะ แบบแปะนอนเข้าแบบสองครั้งติดในในฟรีสปินเนี่ย เพื่อนๆคนไหนทำได้ลองมาคอมเมนต์บอกผมเลยดิ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ ปรับกระดิ่งแจ้งเตือนไปทั้งหมดนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ อ่าเพื่อนๆ เดี๋ยวหลังปีใหม่ผมจะมีอะไรเด็ดๆแจ่มๆมาให้เพื่อนๆเล่นกันนะ ก็ติดตามช่องของผมไว้ก่อนนะครับ เออ แล้วก็ที่ผมเล่นอยู่เนี่ย มันเป็นระบบออโต้ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ โอเค มาอยู่ในเรื่อง โบนัสไทม์บ้าง คือกลุ่มโบนัสไทม์นะครับ วันหนึ่งจะแจ้งช่วงเวลาโบนัสไทม์พร้อมกับเกม เกมแนะนำหลายๆเกม หลายๆค่ายนะครับ ก็สามเวลานะครับ ต่อวันนะครับ แล้วก็คือหากเพื่อนเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับ ในกลุ่มนะครับ ไปเล่นเกมอื่นนอกเหนือจากเกมแนะนำแล้วไปแตกมานะครับ เขาก็จะมาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนเทคนิคกันอยู่ในกลุ่มนะ แต่ถ้าหากใครไปเจอเกมไหนแข็งเกมไหนดูดมาเนี่ย เราก็จะมาเตือนเตือนกันอยู่ในกลุ่มนะครับ คือจะอยู่กันเป็นแบบว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ หากสนใจนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้โดยการคลิกลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับ ผมวางลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ โอเค วันนี้ผมก็พอแต่เพียงเท่านี้ ใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอเพื่อนๆปังๆกันทุกคนนะครับ ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย